สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้มาแกะกล่องสินค้าจาก Lazada นะครับ ผมสั่งเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ Liqui Moly รุ่นอะไรก็ไม่รู้ 0W4 0W 20 นะครับ ผมจะไปเปลี่ยนในรถยนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ ก็ได้ตามนี้นะครับ เขาแถมกระเป๋าใบหนึ่ง แล้วก็ตัวน้ำมันนะครับ เบอร์ 20 0W 20 molygen นี่นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าใช้กับ Start Stop เป็นแก๊สโซลีนนะครับ หรือว่ารถไฮบริดใช้ได้หมด เป็น 4 ลิตรนะฮะ รถที่มี Start Stop ก็ใช้ได้ แก๊สโซลีน แล้วก็ไฮบริดใช้ได้หมด เบอร์ 20 ก็เหมาะสำหรับพวกอีโคคาร์นะครับ รถรุ่นใหม่ๆ กระป๋องก็เป็นตามนี้ครับ Liqui Moly นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปเปลี่ยน ไม่ได้เข้าศูนย์นะเพราะว่าศูนย์โอ้โห เข้าที่ 5 ชั่วโมง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 2,000 กว่า อันนี้เขาแถมกระเป๋ามาให้ด้วยนะ ก็เป็นกระเป๋าสะพายกระเป๋าคาดเอวนะครับ Liqui Moly ก็มีหลายเบอร์นะครับ 20 30 40 ตัวนี้น้ำมันก็เป็นน้ำมันคุณสมบัติพิเศษก็เรืองแสงได้นะ Liqui Moly molygen โอเคครับ ก็ถ่ายคลิปวิดีโอเป็นหลักฐาน ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการเลือกซื้อน้ำมันเครื่อง Liqui Moly Polygem 0W 20 ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์ครับ ถ้าเพื่อนคิดว่ามีประโยชน์ช่วยกดแชร์ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและกำลังใจมาตลอดเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เขาแถม 2 แบบนะกระเป๋ากับเสื้อ เราก็แช่เอา เราจะเลือกกระเป๋าหรือเลือกเสื้อนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ